โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนเสียงโยนโยนฟ้าห้องสั่งเดละนัง เมื่อบัดนี้ทวนความเก่าเท่าความหลังเมืองขอวังแม่นไพ่นอผ้ากอไว้ ยังจำได้ แน่บ่ดองเดละได้ โอ้ยนอน โอ้ โอ้ยลันนาม เมื่อบัดนี้ลืมแล้วบ่นอท่านคนสำคัญลืมแล้วบ่คนพาสร้างพากอเมืองขอวังให้หงเหลื่อมจนวันนี้นั่นแม่นไผ คนที่เฮ็ดสร้างไว้คือหลวงปู่มหาแปง พ่อกำนันผู้เสริมแห่งแม่นพ่อสาทางเมืองคอ คนบ้านปอที่เฮาปื้มบ่เคยลืมทั้งสองทานผู้นำหมู่ก่อปั่นภาษาบ้านนั้นเปลี่ยนแปลง สู่กับความแห้งแล้งกักน้ำแกงด้วยคันดิน มีปูป้าได้หากินส่วนนี้สินบอกหาข้างบ่ต้องรอให้หลวงจ้างฝ่ายห้วยหลวงพระบางจนวันนี้มีอยู่เป็นผลบุญของหลวงปู่เป็นอูน้ำอูเขาหาได้อยู่สบาย บ่ต้องรอขึ้นป้ายเฮ็ดหน้าใหญ่ให้คนเห็นหลวงปู่เป็นคนคิดห่วมจิตกับสาวบ้านหันแรงใจเอามาปั้นเป็นแรงงานรวมสารกอมอาคารเรียนบ้านพักครู โรงเรียนวัดบ้านปอนั่นก็ย่อยกไว้ลูกหลานได้ใส่อ่านเขียนการศึกษาบ่ได้เหียนไหลเลียนไปสุดสายพุ่นแล้ว เปิดไปถึงปอป่ายผู้ใส่ใจได้เรียนหูทางภิกษุกับเด่นน้อยก็พลอยดีได้บุญทรงอานิสงส์ทรงให้ได้เรียนหูคู่สุคน เรียนจบมอเบื้องต้นได้เรียนต่อดอกมอปลาย จบในสายโรงเรียนวัดหลัดหลับล้องความหูบางเป็นครูมีสีสันเป็นนายพันเป็นนายจ่าเป็นพ่อทั้งพ่อข้ามีนาทั่วทินทาน นอกจากมวลหมู่นั้นก็สร้างก่อหลายประกาศเด้อแม่เด้อ โบสถ์วิหารกุฏิพระพองศาลาก็มีไว้ วัดบ้านปอกะจนได้คนทั้งใดกะหูเรื่องซื้อเสียงดังก็ดอนครขอได้สาลือโอ้ย โอ้ จนมาฮอดสู่มือลูกหลานเจอนอจำโจทย์พูนแล้ว หลวงปู่มองอนาคตได้งดงามดังใจตั้ง วางเป็นผังเมืองไว้คนทั้งหลายได้ส้มซื่นแนมบ่ไหนกลาบเลื่อนคือผืนฟ้าแผ่นสวรรค์ คิดเห็นเด้ คิดเห็นข้าวก่อนนั้นมองเฮาอยู่นั่นเป็นดงพุ่นแล้ว มีแต่พงไผ่นาล้วนป่ายางแต่ข้าวกี่ทางดีดีบ่มีเสื่อมเที่ยวหากันมันยากยิ่งบัดมีจริงขึ้นไว้จังพอได้พัฒนา นายอำเภอทั้งผู้ว่าจังหางบมาอุดหนุนพี่แล้ว ด้วยผลบุญบารมี ได้สิ่งดีเข้ามาใกล้ ตั้งกองทุนขึ้นมาไว้เอากำไรให้ใส่ใจเก็บดอกผลเอาออกใส่พอได้พัฒนา มูลนิธิการศึกษา ข้อวางวิทยาคมปะคุณูปธรรมนี่นั่นนะ มีคุณค่ามหาศาลลูกหลานทางข้อวังทิพย์ให้คิดถึงพระคุณไว้ ด้วยมีใจกุศลสร้างเดินตามทางบ่ย่อจรป้อนทุนเสริมเพิ่มเถื่อหน่อยรวมไว้ ให้ไต่ตาม สำนักปฏิบัติธรรม วัดป่าดอนโมงนั่นก็สร้างอีกซ้ำไว้เป็นที่กรรมฐานเด้อเมเด้อ องค์ประธานหลวงพ่อตุสักงาโคอยู่ทางนี้สาธามีของเศร้าบ้านรวมผลทานนั่นสร้างก่อศาลหลักเมืองทางขอวังสิพบพ่อขันไฟได้ดอกผ่านมา วัดป่าลำดวนนั่นนะสร้างในป่าดงลำดวนเป็นที่ส่วนปลายหัวนาอุทิศมาจากเสาบ้านความดีมีอีกหลายด้านทางลงบ้านเอาใจใส่ทอดผ้าป่าหาเครื่องมือแพทย์ซื้อไว้คนไข้ดอกปินปวม สอนญาติโยมให้หู้ดีและสัวหู้กันทั่วหัวละแข่งเด้อแม่เด้อ หลวงปู่แป้งผู้นำพาพัฒนาทางเมืองบ้านอย่าสิลืมพระคุณทานคนสำคัญพาสร้างกองนางเอ้ยนางหลวงปู่วัง หลวงปู่แป้งพอกำนั้นสายคิดพอ คนเมืองคอมอย่าสิลืมเด้อลูกหลานเฮาเอ้ย โอ้ยน้อง
ไปหาแบบเสื้อเฮ็ดเสื้อมา
ยลัน นา
น้องนี่ครับปั๊บ มือเฮ็ดป้าเนี่ย รถแห่จาก ชวมิตรนิ้วอ่อนไปกับผู้อ้อ ที่ธิดาฮาวางว่าเนี่ยไปปิดบัญชี นะครับ แล้วจากรถแห่กับไข่อ้อเครื่องดื่มเขาแล้วนี่ก็จะเฮ็ดเป็นต้นผาป่าถวายวัดบ้านปอเฮาที่มีพี่น้องบางส่วนในโอนเงินเขาบัญชีมาแล้วนะครับ ที่เหลือจะเฮ็ดเป็นต้นเงิน นะครับ
เอาพี่พ่อเด็กเอาคิ้วค่ะกินข้าวแล้วค่ะ
เมื่อกันนะ มันต้องถามว่านกไหนดิ ถ้านกอัญมณีต้องมีวงเล็บพร้อมนะคนเขียน เออถ้าผมอ่านนะผม บ่ยากนะครับ